ในโลกของภาพยนตร์สยองขวัญมันมีอสูรกายประหลาดมากมายที่คุณสามารถจำชื่อมันได้ แต่ภาพยนตร์อย่าง Feast กลับสร้างอสูรกายที่ไม่มีใครรู้ว่ามันชื่ออะไรหรือมันมาจากไหนกันแน่ เรารู้แค่ว่าถ้ามันเจอเรา เราจะตายก่อนที่จะรู้ชื่อมันด้วยซ้ำ Feast หรือในชื่อไทย พันธ์ขย้ำเคี้ยวเขมือบโลก ภาพยนตร์สยองขวัญทุนต่ำในปี สองพันห้า ที่ได้กลายเป็นตำนานกับช่วงเวลาไม่ถึง เก้าสิบ นาที และที่สำคัญไม่มีพระเอกหรือนางเอก มีแค่เลือดเนื้อกับเสียงกรีดร้อง ผู้ชมอย่างเราถูกลากเข้าสู่บาร์กลางทะเลทรายแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งมีอสูรกายประหลาดบุกรุกเข้าไป โดยที่ไม่ทิ้งเวลาให้ใครได้ตั้งตัว พวกมันไม่ใช่ซอมบี้ ไม่ใช่เอเลี่ยน และก็ไม่ใช่สัตว์กลายพันธุ์ แต่มันกินทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้แต่พวกเดียวกันเอง มันเลยทำให้ในวันนี้ ผมจะพาคุณไปเจาะลึกตำนานของ Feast พันธ์ขย้ำเคี้ยวเขมือบโลก ว่ามันจะมีเรื่องราวตรงไหนน่าสนใจกันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ผมคิดว่าโฆษณาเองเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับปีศาจที่ไม่ได้รับเชิญเข้ามา เพราะทุกวันนี้เราจะดูคลิปวิดีโอยาวๆ ให้จบแบบไม่สะดุด มันแทบกลายเป็นเรื่องแฟนตาซีไปแล้วครับ หากใครกำลังเบื่อโฆษณากวนใจ ผมขอแนะนำ ยูทูบพรีเมียม กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นเบาๆ เพียงแค่หลักสิบเท่านั้น ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน แถมมีแอดมินคอยบริการอยู่ตลอด หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ แอท doggypm ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ และที่สำคัญหากมาจากช่อง LOUISSS ก็ให้แจ้งทางแอดมินไว้ด้วยนะครับ จะได้ดูแลคุณเป็นพิเศษ โปรเจกต์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันไม่ได้เริ่มมาจากสตูดิโอที่ใหญ่โต แต่มันถือกำเนิดมาจากรายการอย่างโปรเจกต์ Greenlight ของแมตต์เดมอนและเบนเอฟเฟกที่ได้เปิดโอกาสให้กับผู้กำกับหน้าใหม่ได้สร้างภาพยนตร์ของตัวเอง การประกวดบทภาพยนตร์ถูกจัดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันสี่ ซึ่งมันมีผู้ที่ส่งเข้าประกวดมากกว่า เจ็ดพัน เรื่อง พร้อมกับเปิดโอกาสให้กับผู้กำกับหรือมือเขียนบทหน้าใหม่ได้ทุนสร้างภาพยนตร์จริงหนึ่งเรื่องจากสตูดิโอพร้อมกล้องถ่ายทำพร้อมทีมงานและดารานักแสดงนำและผู้กำกับอย่างจอห์นกูลาเกอร์ก็กลายเป็นผู้ชนะในรายการนี้ ภาพยนตร์อย่าง Feast ก็ได้เป็นผลงานเรื่องแรกของเจ้าตัวพร้อมกับอสูรกายไร้ชื่อที่ใครได้ดูก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าโหดสัตว์รัสเซียเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นในบาร์กลางทะเลทรายอันเงียบสงบจนกระทั่งชายแปลกหน้าวิ่งเข้ามาพร้อมกับคำเตือนว่าพวกมันมาแล้วและจากจุดนั้นทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปตลอดกาลถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเกิดจากรายการเรียลลิตี้แต่เบื้องหลังนั้นมันก็ได้มีสองดาราระดับออสการ์อย่างแมตต์เดมอนและเบนเอฟเฟกคอยผลักดันให้โปรเจกต์นี้สามารถเล่นนอกสูตรได้แบบสุดทางจนมันกลายเป็นการสร้างพื้นที่ให้กับภาพยนตร์บ้าๆอย่างพันขย้ำเคี้ยวเขมือบโลกได้กลายเป็นจริง
I'm the guy that's gonna save your ass.
พวกมันไม่ได้มีชื่อเป็นทางการ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีแม้แต่คำบอกเล่าจากตัวละครใดๆในเรื่อง ว่าพวกมันคือตัวอะไรกันแน่ เพราะเรารู้แค่ว่ามันมาถึงพร้อมกับเสียงโหยหวนกับเลือดที่กระเซ็นไปทั่วบาร์ แฟนๆบางคนเรียกพวกมันไว้ว่า Feast Creature หรือ The Monster พวกมันมีรูปร่างที่สูงใหญ่ มันอาจจะไม่ใช่แค่สัตว์ที่ดุร้าย แต่มันคือนักล่าอัจฉริยะ ที่มีพฤติกรรมคล้ายกับมนุษย์ ผสมกับสัตว์ป่า พวกมันเดินสองขา มีสองแขน มีสามนิ้ว และมีฟันยาวหนาแน่นมากกว่า ยี่สิบ ซี่ ที่เอาไว้ฉีกเนื้อสดๆของมนุษย์ มันดูเป็นเหมือนนักล่าที่เกิดมาเพื่อเขมือบทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่สัตว์ มนุษย์ ไปจนกระทั่งพวกเดียวกันเอง หรือแท้จริงแล้วอสูรพวกนี้เป็นผลงานของเทพเจ้าที่ใจร้ายและไร้เดียงสา ท้ายที่สุดแล้วการทำงานของร่างกายทุกส่วนดูเหมือนมันจะถูกออกแบบมา เพื่อให้เราเห็นถึงความหยาบคายมากที่สุดบนจอภาพยนตร์ และมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่อสูรกายประหลาดสองตัวผสมพันธุ์กันอย่างรวดเร็ว แล้วมันก็ได้ออกลูกนักฆ่าตัวใหม่ออกมาทันทีต่อหน้าต่อตาเราเลย หรือจะเป็นการที่พวกมันกลืนกินหัวของเหยื่อที่เพิ่งถูกตัดออกไปหมาดๆแล้วก็ขับถ่ายกะโหลกเปื้อนเลือดออกมาจากทางด้านหลังของมันภายในไม่กี่วินาที แต่ผมว่าเราพอเถอะกับนิสัยการผสมพันธุ์และการกินที่น่าสะอิดสะเอียนของพวกมัน ได้เวลาเข้าสู่ส่วนที่น่าสนใจมากกว่านั้น วิทยาศาสตร์เบื้องหลัง Feast Creature ในโลกของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ธรรมชาติ หรือสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ สิ่งที่มันสำคัญที่สุดมันคือพลังงานและการสืบพันธุ์ อสูรกายประหลาดใน Feast มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก มันถูกออกแบบมาเพื่อให้กิน ขับถ่าย และก็ออกลูกได้อย่างรวดเร็วมากกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นใด ที่โลกของเราเคยรู้จัก จากสิ่งที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่องนี้ อสูรกายประหลาดมันสามารถกลืนกินหัวมนุษย์ แล้วก็ขับถ่ายออกมาได้ในระยะเวลาเพียงแค่ สี่จุดห้า วินาที ในขณะที่มนุษย์อย่างพวกเราใช้เวลาระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ตั้งแต่เริ่มกินจนถึงเข้าห้องน้ำ และมันหมายความว่า FeastMonster มีระบบย่อยที่เร็วกว่ามนุษย์มากกว่าพันเท่า หรือไม่ก็ไม่มีระบบย่อยเลย มีแค่ท่อส่งผ่าน พวกมันไม่ได้กินเพื่อลิ้มรส แต่พวกมันกินเพราะต้องเติมพลังงานให้กับเครื่องจักรแห่งความตาย แล้วถ้าเรานำสัตว์บนโลกของเรามาเปรียบเทียบกับ FeastMonster มันก็เหมือนเราเอาจักรยานยนต์มาเทียบกับเครื่องยนต์ไฮเปอร์คาร์ เพราะ FeastMonster ไม่ได้แค่เผาผลาญเร็ว แต่มันกลืนและก็ขับถ่ายภายในไม่กี่วินาที ในโลกของเรา เราได้พบกับนกฮัมมิงเบิร์ดและชูสองสายพันธุ์ที่ขึ้นชื่อ ในเรื่องการเผาผลาญพลังงานได้อย่างรวดเร็ว และมันอยู่ในอันดับต้นๆของโลกธรรมชาติ แต่สิ่งที่มันน่าตกใจคือ cedar waxwing มันกลับติดอยู่ในอันดับที่สูงเป็นอย่างมาก และก็แน่นอนว่าพวกมันเป็นแค่นก และในการบินแต่ละครั้งจะต้องใช้พลังงานอย่างมหาศาล แต่ใครจะคิดว่าเจ้านกกินเบอร์รี่น่ารักตัวนี้ จะมีระบบเผาผลาญที่รวดเร็ว ไม่แพ้กับสัตว์นักล่า กลับมาที่อสูรกายประหลาดอย่าง Feast กันอีกครั้ง ในบางทีที่เราสังเกตเห็นการขับกะโหลกศีรษะมนุษย์ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ สี่จุดห้า วินาที มันก็อาจจะไม่ได้แปลว่า ระบบย่อยทั้งหมดมันก็อาจจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้น แต่มันก็อาจจะสะท้อนว่า พวกมันมีความสามารถในการขับสิ่งที่ไม่สามารถย่อยได้ออกมาอย่างรวดเร็วมากกว่า เพราะอย่าลืมไปว่าหัวของเหยื่อที่ถูกกลืนลงไปนั้น มันแทบจะไม่ผ่านกระบวนการย่อยใดๆเลย มันถูกกลืนลงไปก็จริง แต่มันถูกถ่ายออกมาในสภาพแทบจะเหมือนเดิม ดังนั้นผมคงต้องสันนิษฐานว่าสำหรับอาหารที่ย่อยได้จริงๆ มันก็คงจะเป็นเนื้อหรืออวัยวะภายใน FeastMonster อาจจะใช้เวลาย่อยนานกว่านั้นเล็กน้อย แต่มันก็ยังเร็วแบบผิดธรรมชาติสำหรับสิ่งมีชีวิตขนาดนี้อยู่ดี หลังจากที่เราได้รู้จักอสูรกายสุดคลั่งไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องพูดถึงเหล่าตัวละครที่รายล้อมไปด้วยความหายนะใน Feast นักแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ส่วนใหญ่ไม่ใช่หน้าตาที่เราคุ้นเคยแบบดาราฮอลลีวูด แต่ก็มีฝีไม้ลายมือที่เหมาะสมกับภาพยนตร์แนวนี้ การแสดงไม่ต้องเป๊ะทุกซีนก็ได้ เพราะภาพยนตร์อย่าง Feast ไม่ใช่ภาพยนตร์ที่เน้นความกลมกล่อมของดราม่า แต่มันคือสนามประลองที่ใครตายก่อน ใครอยู่รอด มันจะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจในวินาทีบ้าๆมากกว่า อย่างเช่นในตอนต้นเรื่อง มันก็ได้มีการแนะนำตัวละครค่อนข้างเยอะเป็นอย่างมาก ทำให้ช่วงแรกนั้น บทดูจะกระจายไปไม่ทั่ว บางตัวก็เหมือนจะเด่น แต่สุดท้ายแล้วก็มีไว้แค่ฆ่า หลายคนถูกใส่มาเพื่อโชว์ว่า ในภาพยนตร์เรื่องนี้ใครๆก็ไม่ปลอดภัย
Do you understand me?
Yeah, yeah, got, got ya, got ya.
บางตัวตายเร็วแบบไม่ทันได้ตั้งตัว หรือตัวละครบางตัวเงียบทั้งเรื่อง แล้วก็โผล่มาเด่นทีเดียวในช่วงตอนท้าย แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะถูกโยนเข้ามาแบบกลวงๆ Feast ยังแอบใส่มิติของมนุษย์ลงไปในบางตัวละครได้ดีทีเดียว ทั้งคนที่มีความกล้าแบบเสียสละ คนที่อยากรอดจนยอมทำทุกอย่าง หรือคนที่สติแตก แต่ก็พยายามยืนหยัดเพื่อให้ไม่ตาย บางคนถึงจะไม่ถูกกัน แต่ก็ต้องจับมือกันไว้ เพราะว่าที่นี่ถ้าคุณไม่ช่วยกันก็เท่ากับตายเรียบ และบรรยากาศของตัวละครแบบนี้ มันดูคล้ายคลึงกับภาพยนตร์แนวเอาชีวิตรอดในพื้นที่ปิด อย่าง From Dusk Till Dawn ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แค่เปลี่ยนจากจะออกไปให้ได้ เป็นใครเข้ามาก็ตายเหมือนกัน ภาพยนตร์อย่าง Feast แทบจะมี location เดียว คือบาร์กลางทะเลทราย ที่กลายเป็นสนามประลองเลือดสาดให้กับเหล่ามนุษย์ และอสูรกายสุดคลั่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่จำกัด แต่บรรยากาศในบาร์กลับไม่น่าเบื่อเลย เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้อัดความกระวนกระวายความตื่นเต้น และการพังทลายของทุกสิ่งให้เข้ามาแบบต่อเนื่องไม่มีขาดสาย มีการเปิดเรื่องที่ไม่ยืดเกินไป เปิดด้วยการแนะนำตัวละครแบบไวๆ แต่ก็แอบใส่ลูกเล่นเอาไว้ ให้เราเดาไม่ออกว่าใครจะอยู่หรือใครจะตาย และเมื่อพวกมันบุกเข้ามา หนังก็จะค่อยๆ เปิดหน้าแท้ของเหล่าตัวละครให้เราได้เห็นกัน มันอาจจะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่ทุกคนจะชอบ แต่มันรู้แน่ๆว่ากลุ่มคนดูของมันคือใครกันแน่ และเมื่อมันปล่อยของ มันก็ปล่อยเต็มที่ ไม่มียั้ง และก็ไม่มีเบรก มันจึงกลายเป็นเหตุผลที่ Feast เป็นภาพยนตร์อสูรกายประหลาดที่มีภาคต่อออกมา แม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าภาคแรกก็ตาม หนึ่งในเหตุผลที่ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะ Feast มีพล็อตที่บางมาก แค่อสูรกายบุกบาร์และผู้คนก็เอาชีวิตรอด ถ้าจะเล่าเรื่องราวก็แทบจะต้องเล่าทุกอย่างไปเลย มันจะเสี่ยง spoil แบบไม่จำเป็น Feast ไม่ใช่ภาพยนตร์อสูรกายประหลาดที่สมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นหนังที่รู้ตัวเองว่าต้องการเป็นอะไร และก็กล้าจะเป็นแบบนั้นเต็มที่ มันไม่ได้แค่นำเสนออสูรกายสุดคลั่งแต่มันเอาความคลั่งมาสร้างเป็นความมันแบบไร้ขีดจำกัด ที่หลายเรื่องไม่มีทางกล้าทำ ยี่สิบ ปีผ่านไป มันก็ยังมีผู้คนจำนวนมาก พูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ เพราะมันไม่ได้เล่นตามสูตร แต่มันฉีกทุกสูตร แล้วก็โยนผู้ชมอย่างเราเข้าไปอยู่ในบาร์เดียวกับอสูรกาย แบบไม่ทันได้ตั้งตัว และก็อย่าลืมไปว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาจากสตูดิโอที่ใหญ่โต ไม่ได้มาจากผู้กำกับระดับตำนาน แต่มันเกิดมาจากรายการเรียลลิตี้ที่ได้เปิดโอกาสให้กับชายคนหนึ่ง ได้ทำหนังอสูรกายประหลาดในแบบที่เขาอยากทำจริงๆ และมันก็ไม่ใช่แค่ความสำเร็จ แต่มันกลายเป็นคัลท์คลาสสิกที่ยังถูกพูดถึงอยู่ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปกว่า ยี่สิบ ปีเต็ม แล้วคุณผู้ชมล่ะ ถ้าภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกนำกลับมาสร้างในปี สองพันยี่สิบห้า ในแบบฉบับรีเมค คุณคิดว่ามันจะยัง work อยู่หรือไม่ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบวิดีโอแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ